สวัสดี เอฟ ซี นะคะ วันนี้เราก็จะมาลงเลขสองตัวบนสองตัวล่างนะเป็นเป็นคลิปแรกของงวดวันที่หนึ่งธันวานะคะ เดือนสุดท้ายของปีนี้ เราก็จะมาดูผลงานที่ผ่านมาเลยเนาะ นะคะ สองตัวอ้าว สองตัวบนออกสองหนึ่งนะคะ สองตัวล่างออกสามแปดเนาะ แอดมีแค่สามเจ็ดเนาะ มีสามสี่สามหนึ่งสามเจ็ดก็ไม่เข้านะคะ เข้าไปที่ตัวเด่น ตัวเดียว ต่อมาสองตัวบนนะคะ สองตัวบนแอดก็เข้า สองหนึ่งตรงๆนะคะ เพื่อนสองตัวบนนี่ไม่ค่อยได้เข้าเท่าไหร่แต่ถ้าสองตัวล่างเข้าบ่อยมาก ก็ไม่เสียเวลาในการคุยเนาะแอดก็จะ ลง ชุดของงวดนี้เลยนะคะ สองตัวล่าง ก่อนเลยค่ะ สองตัวล่างงวดวันที่หนึ่งธันวานะคะ เด่นนะคะ หนึ่งแปดเก้านะคะ แอดก็จะอ่านทวนนะคะ ก็มีสามแปดสามเก้าหนึ่งศูนย์ หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้า เพื่อนๆเห็นกันชัดเนาะเพราะกล้องใกล้เลย แปดห้าเอ้ยห้าแปดห้าเก้า เก้าศูนย์เก้าเจ็ดเก้าแปดสามศูนย์ สามเจ็ด ห้าศูนย์ห้าเจ็ดสามหนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งสามหนึ่งห้าหนึ่งหกเก้าสองเก้าสี่เก้าหก งวดนี้แอดลงเล่นเบิ้ลเพราะหวยลงเบิ้ลสองชุดนะคะเพราะหวยชอบออกเบิ้ลค่ะช่วงใกล้ใกล้สิ้นปีปีนี้ออกเบิ้ลเยอะมาก เพื่อนๆก็แคปนะคะสองตัวล่างนะคะสีดำนะคะ แอดก็จะอ่านสองตัวบนต่อเลยเนาะเพราะมันอยู่ในอันเดียวกันนี่แหละค่ะ เดี๋ยวนะคะแอดขอปิด ปิดสามตัวไว้ก่อนเนาะสามตัวเดี๋ยวจะลงอีกคลิปหนึ่ง เนี่ยนะคะสองตัวล่างสองตัวบนนะคะอันนี้แอดก็จะลง เด่นสิบหน่วยบนก็มีหกห้าเจ็ดสี่นะคะ สองตัวบนแอดก็ได้มาห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าเก้า ห้าแปด เฮ้ยห้าเจ็ดห้าสองอ้าวผิดผิดไปแล้ว ห้าสามห้าหกห้าเก้าห้าแปดเจ็ดศูนย์นะคะ เพื่อนๆฟังแอดไม่ไม่ชัดก็แคปหน้าจอกันเลยเนอะ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่แปดศูนย์แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดเจ็ดเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดหกเจ็ดเก้า แปดสองแปดสามแปดหกแปดเก้าและหนึ่งสี่ ชุดสองตัวบนนะคะ สิบยี่สิบยี่สิบห้าชุดค่ะ ก็เพื่อนๆคนไหนฟังแอดไม่ชัดหรือไม่เข้าใจก็ แคปนะคะแคปหน้าจอนะคะแล้วขยายดูเอาเนาะ สองตัวบนจะเป็นสีน้ำเงินนะคะสองตัวล่างจะเป็นสีดำนะคะ เอ้ยสองใช่ถูกต้องสองตัวล่างเป็นสีดำสองตัว บนเป็นสีน้ำเงินแอดก็ไม่คุยเยอะนะคะแค่มาลงแบ่งปันเฉยๆเนาะ เพื่อนๆคนไหนชอบก็กดถูกใจให้แอดด้วยแล้วกันเนาะก็ขอสวัสดี สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ